สวัสดีครับ อัปเดตวันที่ ยี่สิบห้า มกรานะครับ วันนี้พี่ดิวมาร้อยเอ็ดที่บ้านนะครับ บินมาคนเดียวนะครับ วันนี้จะพา ป้าไหลนะครับพี่สาวแม่เรียบนะครับ แล้วก็คุณแม่นะครับไปกินหมูกระทะ ป้าไข่นะครับไปกินหมูกระทะนะครับ มาอันหลานมาหาเพราะว่าเอาอั่งเปามามอบให้ เออเคยได้อั่งเปาปะ ป้าไข่ก็ เออป้าไข่ก็ไม่เคยได้อั่งเปาเนาะ เคยได้ตอนเนี้ยแต่ได้แต่เฮียนตาซาน นี่ครับ แล้วความพีคของคุณแม่ก็คือเอาแก๊สไปเติมด้วย เบิง คุณแม่เรียบอ่ะ พี่น้องอ๋อล็อกแล้วโอเค แล้วเอาแก๊สไปเติมเดี๋ยววันนี้เอากระบะไป นี่เดี๋ยวคุณแม่เปิดประตูเดี๋ยวเจอกันที่ร้านหมูกระทะนะครับทุกคน ฮิวฮิวป้าไข่ก็สบายดี ป้าไข่สบายดีเด้อทุกคนไม่ต้องห่วงเลยนะครับยิ้มสวยๆนะแฟนคลับติดตาม ยี่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับอัปเดตวันนี้ หกโมงเย็น ไปกัน อัปเดตนะครับตอนนี้ถึงร้านอาหารแล้วนะครับ นี่ พาคุณแม่คุณป้านะครับ มาทานข้าวนะครับมีเวลาแค่หนึ่งวันลูกชายบินกลับมาเหมือนนกเจ้า เมนูแรกนะครับคุณแม่เรียบชอบมากนะครับคือยำปลาหมึกทุกคนนี่ ยำปลาหมึก พี่สาวผู้ใดเป็นคนโต ป้าไหล
ใช่
คนโต คนกลางคนเล็กนะครับ วันนี้มากินข้าวนะครับวันที่ยี่สิบห้ามกราคมหกแปด ขอบคุณครับแซ่บๆพี่น้อง วันครอบครัวครับวันนี้นะครับได้บินมาพี่น้องนะครับ บินกลับบ้านพาป้าไข่มากินข้าว
ใช่ค่ะ
แซ่บบ๊อบป้าไข่
แซ่บค่ะ
แซ่บบ๊อบปลาไหล
แซ่บจ้า
เออ
มาก
วันตรุษจีน แต่ว่าพูดถึงอัน พี่ๆน้องๆอีแม่กะยังเหมือนทุกคนเนาะ
ค่ะ
เนี่ยพี่สาว พี่สาวน้องสาวเพิ่นยังเหมือนเดแม่เรียบอ่ะ ป้าไข่เป็นพี่สาวแม่เรียบนะครับแล้วป้าไหลก็เป็นพี่สาวป้าไข่อีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นพี่สาวแม่เรียบอีกทีหนึ่งนะครับสามพี่น้อง หน้าตาคือกันบ่พี่น้อง <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่วันที่ยี่สิบห้ามกราเนาะ
ป่ามาแล้ว
ตรุษจีนปีนี้วันที่ยี่สิบเก้านะแม่
ค่ะ
<coughs> ตรุษจีนวันที่ยี่สิบเก้า อู้
โอ้ป่า
ว้าย ปลาตัวใหญ่มาก โอ้โห
เอาอันนี้ไปทางโน้นป้าไก่เดี๋ยวจะได้เอาปลาลงตรงนี้ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
นี่ครับใครเห็นคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมดูแล ครอบครัวคนที่เรารักด้วยนะครับ ลูกๆคนไหนนะครับ
นี่ตักได้ค่ะ
มาดูแลคุณพ่อคุณแม่นะครับในยามแก่ชรานะดิวบอกได้เลยว่าได้บุญสุดๆนะครับ เขียนเช็คให้แล้ว แม่ ซินเจียยุยซินีหัวชายอย่าเฝ้าเปิดเด้อ เฮงเฮงปังปัง ซินเจียยุยซินีหัวชาย เคยได้ซองแดงบ่
บ่เคยจ้ะ
เสียเสีย ซินเจียยุยซินีหัวชาย
โอ้
เออ ซองแดงซองแดงตรุษจีนนะครับนี่พี่น้อง หู
ขยับเข้ามาเจ๊
วางไว้ก่อนวางไว้หั่นล่ะครับ
อันนี้อยู่ข้างกาย
นี่ เขาเรียกว่าเงินแตะเอีย
ค่ะ
แม่นบอแม่เคยได้อยู่
ใช่เงินนำโชค
คุณแม่น่าจะเคยได้
ที่ไปทำงาน
แมน เงินนำโชค
เงินนำโชคนะครับ
เขาจะเก็บไว้อย่างดี
อืม
ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องออกมาใช้
อ่า
มันเป็นเงินนำโชค
มันมันเยอะอยู่นะปลาไหล
จ้า
<laughs> มันต้องเอาออกมาใช้
เขา
แฟนคลับให้ทายว่าเงินในซองอ่ะสามซองเนี้ยคนละเท่าไหร่
เขาบอกว่าถ้าใครได้
อ่า
ทองแดงมันจะเฮงเฮง
ให้ทายนะทุกคนว่า
ใช่ตลอดปี
ในซองแดงเนี้ยสามซองเนี้ย พี่ดิวให้ป้าให้แม่ เท่าไหร่นะครับ อ่าใครทายถูก ใครทายถูกรับไปอีกนี่ซองแดงเต็มเป๋าเลยวันนี้เตรียมมาเยอะ
ไม่อันนี้ปลาสมุนไพร
อืมวันนี้เตรียมมาเยอะ เฮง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  นี่ครับเดี๋ยวนะ นี่ พาพ่อผู้เฒ่าผู้โถแบบว่าตามข้างทางไหมแม่
อือหือ
แจกอั่งเปาแตะเอีย ซองขั้นต่ำเนี่ยที่พี่ดิวใส่นะขั้นต่ำนี่คือสองพันบาทนะแม่ ขั้นต่ำนี่สองพัน ให้ผู้เฒ่าผู้โถเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยสองพันบาทนะที่เห็นซองแดงพี่ดิวเนี่ยไม่มีแบงค์ร้อยไม่มีแบงค์ยี่สิบนะขั้นต่ำสองพัน อืม happy happy ครับ ป้าไข่คิดว่าป้าไข่ได้เท่าไหร่
ลูก
บอลูแต่ว่า
เยอะ
หลานให้มาขาดไป
ไปมาพักแล้วลูก
happy บอ
อืม happy
ชีวิตทุกมือนี่ อ่าปลาไหลล่ะ
จ้า
หลานให้มาขักไป
พักแล้วจ้าให้ดีทุกอย่าง
ทุกมือนี่ชีวิต happy ปะครับ
happy จ้า
อืมแต่ป้าไหลบอกว่าได้เจอหลานเนี่ยบ่คิดว่าหลานสิแวบมาได้พี่น้องมื้อนี้
ดีใจ ตกใจมาก <laughs> ดีใจยังขึ้นรถอยู่ครึ่งทางเลย
<laughs> อ่านี่แหละพี่น้อง เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่ยามเพิ่นมีชีวิตอยู่ให้เพิ่นกินอิ่มนอนหลับบ่มีหนี้สินนี่เป็นอีหยังที่ประเสริฐที่สุดแล้วพี่น้อง Happy happy เดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเราจะมาเปิดซองกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ให้ทายมาว่าในซอง มี เท่าไหร่
ปลาแต่บเด็กปลาแล้วนะ อันนี้มันเป็น
<laughs> กดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในวันตรุษจีนนี้นะครับ
ปลาผัดฉ่า
แต่ในซองเนี้ย ไม่ใช่เงินสดนะทุกคน
ปลาผัดฉ่า
เพราะมันบางใช่ไหมครับ มันเป็นกระดาษที่เขียนให้ เพราะว่าดิวให้คนพิเศษ นะครับ คนพิเศษก็คือแม่พี่ดิว มันเป็นกระดาษเช็คอ่า <laughs> มันเป็นเช็คเงินสดนะครับ <laughs> เพราะว่าถ้าใส่มาก็คงไม่พอ <laughs> happy happy ป่ะแม่
อือฮะ
happy แล้วแซบเดเอารีวิวอาหารแม่ รีวิวอาหาร อันนี้อีหยังแม่
อันนี้เป็นปลาผัดฉ่าค่ะ
ปลา
โอ
อืม
ปลา
้
ต้มยำ
สมุนไพร
ต้มยำรวมน้ำใสอันนี้ต้มยำรวมน้ำข้นแล้วก็ยำ
แล้วยำปลาหมึกแบบเป็นตาแซบตาแซบพี่น้อง
ยำหมึกบิ๊กค่ะ
นี่ครับพี่น้อง อัปเดตล่าสุดนะคะ วันที่ยี่สิบห้า มีไอ้มกราน้องดิวอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับนะ happy happy อาซองไฮลานี่นี่แฟนคลับนี่ ให้แฟนคลับทายมานะครับ ว่าวันนี้น้องดิวให้ แตะเอียแม่เท่าไหร่นะครับ ไม่บอกดีกว่าทุกคนไม่ต้องมีคลิปต่อไปหรอกเนาะหรือบอกดีหรือไม่บอกดี ไม่ต้องบอกหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เงินมันก็ไม่ได้วัดคุณค่าของครอบครัว แต่ครอบครัวที่มีความสุขได้ก็คือหักกันแพ่งกันนะครับ มีหน่อยก็กินตามหน่อยมีหลายก็ซอยเหลือแบ่งปันกันพี่น้องนะครับ นี่ happy happy แซ่บเนี่ยนี่ปลาไข่นี่
แซ่บ
เอายิ้มหวานๆให้แฟนคลับเห็นแน่เออป้าไข่สบายดีนะทุกคนป้าไข่ป้าไหลแล้วก็แม่เรียบนะครับตรุษจีนตรุษ
เดี๋ยวจะทำ